สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวดึกทีวีไทยทีวีสาธารณะ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง พบกับดิฉันพรวดีลาธนาดีค่ะ
ผมณัฐพงษ์ธีระภัทรานนท์ครับ
ค่ะ เหตุผลที่กรมสรรพสามิตชี้แจงในกรณีที่ไม่เรียกเก็บภาษีสรรพสามิตสถานบันเทิงดิสโกเทคกับบริษัท White and Brother จำกัดนะคะ นั่นคือเรื่องของการที่ไม่มีสถานที่ไม่มีฟลอร์สำหรับเต้นรำ
ครับ
วันนี้มีความคิดเห็นจากนักกฎหมายท่านหนึ่งออกมาด้วย
ครับผมทางอดีตนายกสภาทนายความระบุนะครับว่ากรมสรรพสามิตสามารถจัดเก็บภาษีสถานบันเทิงหรือว่าสถานบริการไนท์คลับและดิสโกเทคจากซานติก้าผับได้หากพบว่ามีการเต้นรำอยู่เป็นปกติวิสัยซึ่งเป็นความเห็นที่ตรงข้ามกับอธิบดีกรมสรรพสามิตคุณนันทินีรายละเอียดรายงานครับ
นะคะ
เหตุไฟไหม้ซานติก้าผับคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปีที่แล้วทำให้เกิดคำถามถึงการบังคับใช้กฎหมายหลายเรื่องรวมทั้งการทำงานของกรมสรรพสามิตซึ่งถูกตั้งคำถามจากสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐว่า เหตุใดจึงปล่อยปละละเลยไม่จัดเก็บภาษีไนท์คลับและดิสโกเทคจากซานติก้าผับต่อเนื่องเป็นเวลา ห้า ปี ทั้งที่ประกาศกระทรวงการคลังเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นิยามคำว่าไนท์คลับและดิสโกเทคไว้อย่างชัดเจนว่าหมายถึงสถานที่ดื่มกิน มีการแสดงดนตรีหรือบันเทิงอื่นๆ และแม้ว่าจะไม่มีการจัดสถานที่เต้นรำไว้อย่างชัดเจน แต่ถ้าหากพบว่ามีการเต้นรำอยู่เป็นปกติวิสัยก็เข้าข่ายต้องเสียภาษีสรรพสามิตสถานบริการในอัตราร้อยละสิบของรายได้ แต่อธิบดีกรมสรรพสามิตกลับตีความกฎหมายว่าซานติก้าผับไม่ต้องเสียภาษีสถานบริการเนื่องจากไม่มีฟลอร์เต้นรำ
มีดนตรี มีร้องเพลงมีมีแต่โต๊ะเนี่ยชิดกับเวทีไม่มีไม่มีสถานที่ที่จะจัดให้เป็นเต้นรำ ขณะเดียวกันสมมติว่าถ้าเกิดกรณีที่จะมีการ สนุกมากเช่นดนตรีมันมากใช่ไหมฮะก็จะกระหึ่มขึ้นมาเนี่ยคนก็จะลุกขึ้นข้างๆโต๊ะเต้นรำได้อันนั้นถ้าเราจะไปเก็บทุกคนย่อมไม่ได้เพราะไม่ได้มีเจตนาระเบียบนี้บอกว่าคือเจตนาอย่างเดียว
นายศักดิ์กอแสงเรืองอดีตนายกสภาทนายความมีความเห็นแย้งกับอธิบดีกรมสรรพสามิตโดยยืนยันว่าสถานบริการที่มีการดื่มกินและการแสดงถึงแม้ว่าไม่มีฟลอร์เต้นรำแต่มีการเต้นรำในบริเวณข้างโต๊ะดื่มกินก็เข้าข่ายต้องเสียภาษีสรรพสามิตไนท์คลับและดิสโกเทค
ผมคิดว่าถ้าสมมุติว่าเราจัดโต๊ะไว้ห่างๆและให้มีที่สำหรับเต้นได้ มันก็อาจจะเป็นการหลีกเลี่ยงอย่างหนึ่งที่น่าจะเข้าข่ายต้องเสียเหมือนกัน
และอาจจะเป็นเพราะการตีความกฎหมายแบบกรมสรรพสามิตที่ทำให้ไนท์คลับและดิสโกเทคที่ไม่มีฟลอร์เต้นรำไม่มีภาระต้องเสียภาษีสรรพสามิตสถานบริการรายได้ภาษีหมวดนี้จึงต่ำมากโดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบ กรมสรรพสามิตมีรายได้จากภาษีไนท์คลับและดิสโกเทคเพียง หนึ่งร้อยสิบ ล้านบาทเมื่อเทียบกับรายได้จากภาษีสุราและเบียร์ที่จัดเก็บได้กว่า แปดหมื่น ล้านบาท นันทินีรายละเอียดทีวีไทยรายงาน
ส่วนการเดินทางไปเยือนต่างประเทศของนายกรัฐมนตรีนะคะมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของ มีความกังวลหรือไม่เกี่ยวกับคำถามของอดีตนายกรัฐมนตรีค่ะซึ่งนายกรัฐมนตรีก็เชื่อว่าการเคลื่อนไหวทางการเมืองของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรไม่มีผลต่อสังคมไทยและต่างประเทศ นายกรัฐมนตรียืนยันว่าการเคลื่อนไหวทางการเมืองของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีทั้งคนไทยและชาวต่างชาติลดความสนใจลงแล้วซึ่งถือว่าสถานการณ์ได้ก้าวพ้นเรื่องของตัวบุคคลจึงเชื่อว่าจะไม่มีผลกระทบใดๆเกิดขึ้น
ก็ผมคิดว่า จริงๆแล้วผมมีหน้าที่ดูแลคนทั้งประเทศและผมคิดว่าคนทั้งประเทศก็สนใจผลประโยชน์ของประเทศ นะครับผมว่าเราเราก้าวพ้นเรื่องของบุคคลไปแล้วนะครับ
การใช้
ขณะที่นายแพทย์บุรณัชย์สมุทรรักษ์โฆษกพรรคประชาธิปัตย์ตั้งข้อสังเกตกรณีสสพรรคเพื่อไทยจะไปพบพันตำรวจโททักษิณที่เกาะฮ่องกงว่าอาจเป็นการวิ่งเต้นเพื่อหาหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก่อนจะมีการเลือกกันในวันที่
มวลชนมาต่อสู้
สิบ กุมภาพันธ์นี้รวมถึงหารือเรื่องยุทธศาสตร์เก้าทัพที่จะดึงมวลชนเข้าต่อสู้นอกสภาซึ่งพรรคประชาธิปัตย์เป็นห่วงว่าจะทำให้เกิดความขัดแย้งในสังคมมากขึ้น นายประชาประสบดีสสพรรคเพื่อไทยปฏิเสธการยกเลิกเดินทางไปพบพันตำรวจโททักษิณที่ฮ่องกงเพราะเกี่ยวกับการลอบสังหารแต่ชี้แจงว่าเพราะมีช่วงจังหวะเวลาที่ต่างฝ่ายต่างไม่สะดวกเนื่องจากเที่ยวบินจากประเทศไทยไปฮ่องกงจะไปถึงในช่วงเย็นแต่อดีตนายกรัฐมนตรีกลับสะดวกในช่วงเช้าแม้จะพลาดโอกาสครั้งนี้ก็ยังไม่ล้มเลิกความตั้งใจที่จะไปพบโดยจะมีการประสานเพื่อขอพบอีกครั้งในสัปดาห์หน้า พลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรอดีตผู้บัญชาการทหารบกยืนยันว่ามีข้อมูลเรื่องลอบสังหารพันตำรวจโททักษิณอดีตนายกรัฐมนตรีจริงจึงไม่สามารถเปิดเผยแหล่งที่อยู่ของพันตำรวจโททักษิณได้และเชื่อว่าเป็นเรื่องยากที่จะกลับมาต่อสู้คดีในประเทศไทยเพราะจากการประเมินสถานการณ์แวดล้อมเชื่อว่าอยู่ในภาวะเสี่ยงต่อความปลอดภัยพร้อมกับกล่าวย้ำว่าการเคลื่อนไหวต่างๆที่เกิดขึ้นเกิดจากการต่อสู้เนื่องจากถูกฝ่ายตรงข้ามทำร้าย นายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยปฏิเสธข่าวการเลื่อนพบพันตำรวจโททักษิณว่ามีสาเหตุจากความขัดแย้งของสสในพรรคแต่ยอมรับว่ากรณีความปลอดภัยของพันตำรวจโททักษิณเป็นเหตุผลหนึ่งทำให้ต้องเลื่อนออกไปเนื่องจากมีกระแสข่าวการลอบสังหารซึ่งอาจทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้ถึงแหล่งพักพิงได้จึงต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษพร้อมกล่าวย้ำให้สสใช้วิธีโทรศัพท์ไปหารือแทน
นายกรัฐมนตรีพอใจผลการเยือนประเทศญี่ปุ่นหลังได้รับการอนุมัติเงินกู้กว่า สองหมื่น ล้านบาทเพื่อก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีแดงครับพร้อมเตรียมที่จะเดินหน้ารถโชว์เพื่อสร้างความเชื่อมั่นที่ประเทศจีนต่อไปโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานครับ
ในการหารือทวิภาคีระหว่างนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีของไทยกับนายทาโร่อาโซะนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นได้เห็นตรงกันว่าทั้งสองประเทศจะขยายความร่วมมือทั้งทางด้านเศรษฐกิจและการเมืองโดยให้มีบทบาทในการช่วยเหลือฟื้นฟูเศรษฐกิจและพัฒนาในกลุ่มประเทศอาเซียนและอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงซึ่งไทยจะใช้โอกาสนี้เข้าไปมีบทบาทในการพัฒนาภูมิภาคให้มากยิ่งขึ้น นอกจากนี้รัฐบาลญี่ปุ่นยังอนุมัติเงินกู้จำนวน หกหมื่นสามพัน ล้านเยนหรือประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทเพื่อก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีแดงบางซื่อรังสิตของการรถไฟแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นระบบขนส่งมวลชนจากใจกลางเมืองออกไปปริมณฑล
สำหรับเรื่องของการสนับสนุนในเรื่องของเงินกู้รถไฟฟ้านะครับเมื่อวานนี้ทางรัฐบาลญี่ปุ่นก็ได้ตัดสินใจที่จะอนุมัติ เงินกู้สำหรับรถไฟฟ้าสายสีแดง นะครับสายสีม่วงนั้นเข้าอนุมัติมาแล้วแล้วก็เรา ประมูลเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าสายสีแดงก็นั้นเนี่ยก็เพิ่งอนุมัติเมื่อวานนี้นะครับวงเงิน หกหมื่นสามพัน ล้าน เยนนะครับซึ่งก็ จะเป็นการทำให้โครงการรถไฟฟ้าสายสีแดงเนี่ยได้เดินหน้าต่อไปนะครับสายนี้ก็คือสาย ของการรถไฟนะครับที่จะมีการดำเนินการ
ขณะที่นายกรัฐมนตรีให้ความมั่นใจกับภาคเอกชนญี่ปุ่นที่ลงทุนในประเทศไทยว่ารัฐบาลจะสนับสนุนอย่างเต็มที่อาทิมาตรการค้ำประกันสินเชื่อมาตรการระยะสั้นในการรักษาตลาดยานยนต์ อย่างไรก็ตามรัฐบาลได้ร้องขอให้สำนักงานใหญ่ในญี่ปุ่นดูแลสภาพคล่องของบริษัทสาขาในประเทศไทยในระยะนี้ไปก่อนซึ่งจะเป็นการช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจของไทยอีกทางหนึ่ง นายกรัฐมนตรีได้แสดงความพอใจกับสามวันในการเยือนประเทศญี่ปุ่นเพราะทำให้ประเทศไทยได้รับความเชื่อมั่นมากขึ้นทั้งเศรษฐกิจการเมืองและถือเป็นการยกระดับความสัมพันธ์และความเป็นหุ้นส่วนระหว่างกันมากขึ้น ขณะเดียวกันก็เป็นการสร้างโอกาสให้ประเทศไทยได้มีบทบาทบนเวทีโลกเพิ่มขึ้นด้วย
คาดหวังว่าแม้ว่าจะใน แม้ว่าทั้งสองประเทศกำลังประสบกับภาวะความยากลำบากทางเศรษฐกิจเนี่ย แต่จะไม่กระทบในแง่ของของความสัมพันธ์แล้วก็ ตรงกันข้ามนะครับก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ญี่ปุ่นกับไทยเนี่ยร่วมมือกันเหมือนกับที่ได้ร่วมมือกันมาในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ
หลังประสบความสำเร็จอย่างงดงามในการเดินทางไปเรียกความเชื่อมั่นหรือรถโชว์ในครั้งนี้แล้วนายกรัฐมนตรีได้เตรียมเดินทางไปรถโชว์ที่ประเทศจีนเป็นประเทศต่อไปในปลายเดือนมีนาคมนี้ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
กระทรวงศึกษาธิการตั้งศูนย์รับร้องเรียนปัญหาการสอบ เอ เน็ต ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขณะที่กลุ่มผู้ปกครองและนักเรียนเตรียมยื่นฟ้องศาลปกครองและศาลแพ่งกรณีถูกตัดสิทธิสอบ เอ เน็ต กลุ่มผู้ปกครองและนักเรียนที่ถูกตัดสิทธิ์การสอบ เอ เน็ต เนื่องจากชำระเงินค่าสมัครสอบล่าช้าเตรียมยื่นฟ้องต่อศาลปกครองเพื่อขอให้มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวและเตรียมยื่นฟ้องศาลแพ่งรวมทั้งคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติและองค์การสหประชาชาติกรณีถูกลิดรอนสิทธิ์โดยกลุ่มผู้ปกครองและนักเรียนตั้งข้อสังเกตว่าการดูแลระบบคอมพิวเตอร์ของสำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษาหรือสกอ.บกพร่อง บาร์โค้ดไม่ชัดเจนและไม่ได้ระบุวันที่สิ้นสุดการชำระเงินแต่ระบุวันจ่ายเงินเฉพาะในระเบียบการสอบเท่านั้นนอกจากนั้นเมื่อปีที่ผ่านมายังมีการขยายเวลาในการชำระเงินเพื่อความสะดวกสบายโดยตัวแทนนักเรียนเสนอให้มีการเปิดรับสมัครใหม่อีกครั้งเนื่องจากมีนักเรียนประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน คนถูกตัดสิทธิ์
ระบบไม่ว่าคุณจะสรรหามายังไงยังไงมันก็ต้องมีความผิดพลาดอยู่แล้ว มันไม่มีอะไร perfect ปัญหาอย่างนี้ก็เกิดมันขึ้นทุกขึ้นทุกปีครับ ผมถามว่าทำไมไม่คือหามาตรการรองรับอะครับ คือไม่ว่าระบบไหนไม่เมื่อมันผิดพลาด คุณน่าจะหาอะไรมารองรับไว้ก่อนนะครับ
ด้านนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้มอบหมายให้นายชัยวุฒิบรรณวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณขออภัยค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการตั้งศูนย์ช่วยเหลือรับเรื่องร้องเรียนเด็กที่มีปัญหาในการสอบ เอ เน็ต ก่อนจะพิจารณาให้ความช่วยเหลือโดยนักเรียนที่มีปัญหาสามารถนำหลักฐานไปยื่นต่อสกอ.หรือที่โรงเรียนประจำจังหวัดทั่วประเทศในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปซึ่งการรับเรื่องร้องเรียนจะแบ่งเป็นสองกลุ่มคือกลุ่มที่เกิดจากความผิดพลาดของสกอ.และกลุ่มที่เกิดจากความผิดพลาดของตัวเด็กเอง
อธิบดีกรมการจัดหางานนะครับเห็นว่ารัฐบาลควรเร่งกระตุ้นภาคการท่องเที่ยวเพื่อบรรเทาปัญหาการปลดคนงานขณะที่ประชาชนบางส่วนยังไม่ได้รับการบรรจุเข้าทำงานแม้ว่าจะได้ลงทะเบียนสมัครงานหลายครั้งก็ตาม ชายคนนี้เดินทางมาลงทะเบียนสมัครงานกับโครงการนัดพบแรงงานของกระทรวงแรงงานเป็นครั้งที่สามจากการเปิดลงทะเบียนสี่ครั้งเนื่องจากยังไม่ได้รับการบรรจุเข้าทำงานแม้จะได้รับการสัมภาษณ์จากผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการแล้วก็ตาม นอกจากนั้นเขายังเตรียมที่จะเดินทางไปสมัครงานตามบริษัทต่างๆด้วยตัวเองเพราะไม่ต้องการรอตำแหน่งงานจากกระทรวงแรงงานเพียงแห่งเดียว
คือมาครั้งนี้ครั้งที่สามแล้วก็ดูแล้วก็คงคงคงต้องไปหาเองแล้วขนาดเนี้ยเพราะมาครั้งนี้ครั้งที่สามคือตำแหน่งงานก็คือ คือคือยังยังไม่ถูกใจตัวเองครับแล้วก็อย่างคือที่เขาหาคือเขากำหนดอายุของของของผู้สมัครด้วยห้ามเกินกี่ปีกี่ปี ครับ
<laughs> อธิบดีกรมการจัดหางานระบุว่าขณะนี้มีตำแหน่งงานว่างทั่วประเทศกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น อัตรา เพียงพอที่จะรองรับนักศึกษาที่จบใหม่ในเดือนมีนาคมนี้ ซึ่งคาดว่าจะมีประมาณ ห้าถึงหก แสนคน และแรงงานที่ตกงานอีกประมาณ สองแสน คน พร้อมเตรียมพิจารณาเพิ่มจำนวนอาชีพอิสระที่นำมาสาธิต เนื่องจากพบว่าสถิติผู้ลงทะเบียนเข้ารับการสาธิตอาชีพอิสระเพิ่มสูงขึ้น สวนทางกับตัวเลขผู้สมัครงานในระบบที่มีแนวโน้มลดลง ขณะเดียวกันเห็นว่ามาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลอาจต้องใช้เวลากว่าจะเห็นผล อาทินโยบายการขยายระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบจาก หก เดือนเป็น แปด เดือน ที่อาจเห็นผลในเดือนเมษายนนี้ ดังนั้นรัฐบาลควรเน้นการกระตุ้นภาคการท่องเที่ยวเพื่อบรรเทาปัญหาการปลดคนงาน
พวกที่ถูกเลิกจ้างตามรายการผลิตโรงงานใหญ่ๆเนี่ยยังเข้ามาที่งานน้อยนะครับ ถ้ายังเข้ามาน้อยก็ อาจจะยัง รอดูอยู่นะฮะว่าได้เงินประกันสังคมหรือเปล่ายังไม่เดือดร้อนหรือเปล่านะครับแต่ถ้า เดือนมีนาเนี่ย มีผู้สำเร็จการศึกษาอีกห้าหกแสนเข้ามาในตลาดเนี่ยตอนนั้นถึงจะประเมินกันอีกครั้งหนึ่ง
อธิบดีกรมการจัดหางานยังเตือนประชาชนให้ระมัดระวังมิจฉาชีพที่ชักชวนให้สมัครสมาชิกจำหน่ายสินค้าที่มักจะปะปนอยู่ในงาน หลังจากพบว่ามีประชาชนบางส่วนถูกหลอกให้เสียค่าสมัคร ตลาดนัดพบแรงงานจะจัดขึ้นทุกวันเสาร์ไปจนถึงวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหกเก้าสี่ และยังเตรียมที่จะจัดนัดแรงงานครั้งใหญ่นะครับขึ้นทั่วประเทศในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคม
ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ามาชมว่าปัจจัยใดที่ทำให้เกษตรกรนั้นยังคงมีหนี้สินเป็นจำนวนมากค่ะ
ปัญหาหนี้สินของเกษตรกรที่มีจำนวนมากนะครับ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าไม่มีที่ทำกิน แล้วก็ประสบกับภัยแล้งในช่วงที่ผ่านมานะครับ โดยชาวนาอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ต้องอพยพไปทำงานต่างถิ่นติดตามได้จากรายงานครับ
ข้าวเปลือกในยุ้งฉางรวมกว่า สิบ กระสอบ คือผลผลิตข้าวในปีนี้ จากที่นากว่า สิบแปด ไร่ของนางละม่อมทุรินไทยสงฆ์ชาวนาบ้านโคกกลาง ตำบลดงเค็ง อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น ซึ่งไม่เพียงพอสำหรับเลี้ยงสี่ชีวิตตลอดทั้งปี ละม่อมและครอบครัวต้องเช่าที่นาจากนายทุน เพื่อทำกินมานานกว่า สิบ ปี หลังที่นากว่า ยี่สิบ ไร่ของบรรพบุรุษที่นำไปจำนองกับนายทุนถูกโกง จนที่นาถูกยึดทำให้กลายเป็นคนไร้ที่ดินทำกิน ประกอบกับสภาพผืนนาที่เช่า มีลักษณะเป็นที่ดอนและดินทรายแห้งแล้ง ทำให้ได้ผลผลิตข้าวน้อย ซึ่งส่วนหนึ่งยังต้องแบ่งให้นายทุนเป็นค่าเช่าอีกด้วย
นามันก็บ่สาเหตุจากการนามันบ่เป็นนาเจ้าของเฮ็ดก็บ่ได้เบิดผลผลิตก็ต้องแจกเพิ่นจั่งซี้จ้ะก็ต่างคนต่างดิ้นรนทุกอย่าง มันบ่แม่นนาเราเนาะเฮ็ดนาเพิ่นทั้งนั้นบ้านเราบ่ท่ามีนาจักคนจักสิเฮ็ดจั่งใด
การทำนาข้าวที่ต้องอาศัยเพียงฟ้าฝนตามฤดูกาลในแต่ละปี ส่งผลกระทบให้ละม่อมต้องประสบปัญหาขาดทุนซ้ำซาก จนเป็นหนี้กว่า หนึ่งแสน บาท หลังต้องกู้เงินจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์เพื่อนำมาลงทุนทำนา แต่ประสบความล้มเหลว
คืออยากเฮ็ดนาหลาย อยากเฮ็ดนาได้ผลผลิตหลายกว่าเก่าเพราะว่าฝนปีนี้มันดี ปีหน้ามันอาจสิดี แต่เรากู้มาหลายบัดนี้เฮ็ดนาการที่ว่าเราเฮ็ดนี่มันยังงามแม่นบ่จ้ะพอสิได้หมากได้ผลมันตายแล้งไปหมดแห้งไปหมดทุ่งเลยก็เป็นหนี้ก็หยุดชะงักหยุดชะงักในตรงนั้น ธนาคารเพิ่นก็มาว่า ให้เอาที่บ้านนี่เขาไปจำนอง แล้วก็กู้เพิ่มกู้เพิ่มส่งลูกเรียนแหน่จั่งซี้ก็เลยเป็นหนี้หลาย
ความยากจนบวกกับสภาพแห้งแล้งของพื้นที่ เนื่องจากไม่มีแหล่งน้ำธรรมชาติกักเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้ง ทำให้ละม่อมรวมถึงชาวบ้านกว่า สี่สิบ ครัวเรือน ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำในการทำการเกษตร การอพยพไปทำงานต่างถิ่นของคนหนุ่มสาว เพื่อหาเงินมาจุนเจือครอบครัว จึงเป็นทางออกของคนในหมู่บ้าน
เบิดยามนาเบิดยามดำนาเกี่ยวข้าวก็ไปเฮ็ดงานหน้านาหน้านี่ก็ลงมา มันหั้งบ่สมผลประโยชน์ที่ลงไปนั่นตั่วมันแล้งคักโพดวัตพัดเกิดมาบ่เคยเห็นฝนแล้งเดือนเก้าเดือนสิบมามีปีนี้คักอีหลีจนว่าบ่คิดสิได้เกี่ยวข้าวน่ะคันแม่นฝนบ่มาเดือนสิบสองนี่บ่ได้เล็มบ่ได้จักเม็ดจักหีนี่แหล้ว
วิถีชีวิตชาวนาที่ต้องถูกเอารัดเอาเปรียบจากนายทุน จนบางคนต้องสิ้นไร้ที่ดินทำกิน นอกจากนั้นยังต้องถูกซ้ำเติมจากธรรมชาติ ทำให้ชาวนาในภาคอีสานส่วนใหญ่ไม่หลุดพ้นจากวงจรของการเป็นหนี้
การนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้แก้ปัญหาความไม่สงบใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ทางพระชายาสุลต่านรัฐกลันตันประเทศมาเลเซีย ได้มีความสนพระทัยส่งผู้แทนมาดูงานตามโครงการเศรษฐกิจพอเพียงที่จังหวัดปัตตานี เพื่อนำกลับไปปรับใช้เป็นตัวอย่างค่ะ นายฮัจยี อิสมาอิล บินคานี นายอำเภอเมืองโกตาบารู รัฐกลันตัน ประเทศมาเลเซีย เป็นผู้แทนพระชายาสุลต่านรัฐกลันตัน นำคณะเกษตรอำเภอมาศึกษาแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ตำบลเขาตูม อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี ในอำเภอเมืองโกตาบารูเปิดเผยว่าการเดินทางมาดูงานครั้งนี้ เป็นเพราะพระชายาสุลต่านรัฐกลันตัน ทรงสนพระทัยโครงการนี้ หลังจากทรงทราบว่าหน่วยงานด้านความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้านำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางแก้ปัญหาความไม่สงบในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยส่งเสริมให้ชาวบ้านทำการเกษตร เลี้ยงสัตว์และผลิตปุ๋ยชีวภาพจึงส่งเจ้าหน้าที่เดินทางมาศึกษาเพื่อนำกลับไปใช้ในประเทศมาเลเซีย เพราะทรงเชื่อว่าแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สามารถช่วยให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น